สี่มุมเมืองคือศูนย์กลางค้าส่งผักผลไม้ของสดชั้นนำของเอเชียนะคะ เมืองที่มอบโอกาสให้กับคนมากกว่า 70,000 คน แล้วหน้าที่ของเราเนี่ยคือทำยังไงให้คนเหล่านี้สามารถอยู่กับเราได้มีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ แล้วก็อยู่แบบยั่งยืนค่ะ
ปีนี้เราก็เข้าปีที่ 41 แล้วนะคะ แต่มาถึงจุดนี้ได้เราก็ต้องพัฒนากระบวนการเราอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางของเรา เราต้องหาวิธีทุกอย่างที่จะทำยังไงให้ซื้อขายอย่างสะดวกแล้วมีความสุขมากที่สุด
สี่มุมเมืองเนี่ยมันเป็นของทุกคนที่อยู่ใน ecosystem ของเรา แล้วเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาเป็นส่วนร่วมในการสร้างเมืองหลังนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านของเขาจริงๆ
โลกเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ เราก็ต้องปรับตัวให้ทันกับโลกเรา เราก็เลยตัดสินใจเปิดสี่มุมเมืองออนไลน์ให้แผงค้าทุกคนที่อยู่ในตลาด เพราะเราเชื่อว่าการขายออนไลน์จะเป็นการที่เขาจะสามารถขายของให้ไวขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็หาลูกค้าใหม่ให้เขาได้
ความยั่งยืนเนี่ยมันคือการให้ใจและการสร้างความเชื่อมั่น โดยเฉพาะใน environmental aspect เนี่ยเราก็คือได้ชนะ Thai Green Design Award มา โดยการที่เราลดขยะจาก 230 ตันเนี่ยเรา recycle 40% ของขยะของเราเลย
ตลาดสี่มุมเมืองมีเป้าหมายที่จะเป็น Zero Waste Market ภายใน 3 ปี เพื่อจะไปถึงเป้าหมายจุดนี้ได้ค่ะ เราต้องการความร่วมมือจากทุกคนในตลาด เพื่อจะพัฒนาตลาดให้ทุกคนสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขและอย่างยั่งยืน